แต่ฉันไม่รู้นี่ว่าฉันต้องปลอมเป็นคนอื่นต่อไปอีกอะ ฉันทนไม่ไหวแล้ว และคุณ ความต้องการของคุณไม่มีวันจบสิ้นตั้งแต่การปลอมตัวไปถึงเรื่องแต่งงานนี่อีก6 เดือน ทำไมฉันต้องรออีกตั้ง6 เดือนโดยเฉพาะกับคนที่ฉันเกลียดด้วย ไม่ใช่ว่าฉันไม่มีตัวเลือกนะมีผู้ชายอีกคนที่รักฉันอยู่ต้องการแต่งงานกับฉันและพาฉันไปอยู่ด้วยแล้ว ทำไมฉันต้องอยู่ที่นี่ขอเหตุผลที่ฉันไม่ควรไปกับเขาหน่อยสิ
ก็เงินไง หลังจากเรื่องนี้จบเธอจะได้เงินจำนวนมหาศาล เยอะจนเธอคาดไม่ถึงเลยล่ะ เงินเยอะมากๆ ตราบใดที่ คนรักของเธอหมอคนนั้นยังกังวลเขาจะไม่มีวันได้จับเงินจำนวนนั้น แต่เพื่อ จะได้เงินก้อนนั้นเธอจะต้องรอไปอีก6 เดือนเชียวนะ เธอหวังอยากจะหา ที่คุ้มหัวนอนให้พ่อแม่ไม่ใช่เหรอบ้านสวยๆน่ะ
อเล็กให้ฉันได้ทุกอย่างเลยนะ ฉันไม่ต้องพึ่งเงินของคุณหรอกนะ คุณเข้าใจไหมเขารักฉันและฉันก็รู้ว่าเขาจะรักและห่วงใยครอบครัวของฉันเหมือนกันเหมือนกับครอบครัวเขาเอง ฉันไม่ต้องการอะไรมากไปกว่านั้นแค่นั้นก็เพียงพอละ
จำเอาไว้อย่างหนึ่ง ไม่มีใครในโลกนี้ พูดว่าตัวเองมีเงินมากพอแล้วหรอก ฉันพูดแบบนี้เพื่อผลประโยชน์ของเธอ
ผลประโยชน์ คุณ ห่วงผลประโยชน์ของฉันเหรอคุณเป็นห่วงเรื่องความเป็นอยู่ของฉันตั้งแต่ตอนไหนกันล่ะ ตอนแรกเลยคุณก็หลอกลวงฉันด้วยการหลอกว่าเขาเป็นเจ้าชายต่อหน้าฉันเพื่อฉันแต่งงานคุณลืมไปหมดแล้วเหรอ ไม่พอคุณยังเอาปืนจ่อหัวแม่ฉัน และพยายามบังคับให้ฉันแต่งงานกับตานี่ ฉันยอมทำทุกอย่างโดยไม่บ่นฉันคิดว่าฉันจะได้เงินหลังจากที่ทนายมาแล้วและหลังจากนั้น ฉันจะไม่ต้องเห็นหน้าพวกคุณอีกฉันจะเป็นอิสระ แต่กลับกันเรื่องราวมันกลับตาลปัตรอเล็กกำลังรอฉันอยู่ บอกมาหน่อยสิ บอกเหตุผลดีๆที่ฉันไม่ควรจะไปหน่อยสิ ยังมีเหตุผลอะไรดีๆอีกที่ฉันจะไม่ต้องไป
เพราะโชคชะตาไม่อยากให้คุณไปจากผม ดูสิ โชคชะตาทำให้เราอยู่ด้วยกัน เมื่อใดก็ตามที่เราพยายามแยกจากกัน ก็จะมีเรื่องทำให้เรากลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง พรหมลิขิตทำให้เราได้อยู่ด้วยกันนะเทวิกา
ฉันไม่สนใจเรื่องพรหมลิขิตและโชคชะตาบ้าๆของคุณหรอก ฉันจะไปหาอเล็ก
เข้าใจประเด็นผมหน่อยสิเทวิกา อย่าด่วนตัดสินใจเลยชีวิตคุณ
มันคือชีวิตฉัน ฉันตัดสินใจเองได้ คุณไม่มีสิทธิ์พูดเรื่องนี้
แกทำผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่สุดในชีวิต โดยการทำให้เทวิกาเป็นเป้าหมายของแก ตอนนี้แกต้องทนทุกข์ทรมานจากผลที่ตามมา แกเกือบจะฆ่ากุญแจสู่ประตูแจ็คพอตของฉันไปซะแล้ว นี่ <laughs> รู้ไหมว่า ทำไมฉันถึงฆ่ามันต่อหน้าเธอเนี่ย ฉันทำแบบนี้เพื่อเธอจะได้เข้าใจไว้อย่างหนึ่งว่า สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับทุกคนที่เข้ามาขวางทางของฉัน นอกจากร่างกายของเทวิกาแล้ว ฉันยังต้องการความร่ำรวยทั้งหมดของตระกูลราชวัตร เทวิกามีประโยชน์อยู่สองอย่างเพราะว่าความไร้เดียงสาของหล่อนดันบอกฉันว่าหล่อนแกล้งทำเป็น ลูกสาวของอธิราชราชวัตร ฉันเฝ้ารอ วันที่หล่อนจะได้รับเงินก้อนนั้นมา และฉันจะใช้ความลับนั้นแบล็กเมลหล่อน จากนั้นเงิน และทุกๆอย่าง จะต้องเป็นของฉัน <laughs> หลังจากจบเรื่องนี้ฉันจะเขี่ยยายนั่นทิ้งเอาไว้ข้างทาง แล้วจากนั้นฉันจะใช้ชีวิตหรูหรา <laughs> กับแฟนสาวสวยของฉัน แผนฉันเป็นไงบ้าง มันดีไหมล่ะ จนกว่าฉันจะทำตามแผนให้สำเร็จ เธอจะต้องอยู่ที่นี่ จะต้องอยู่แบบนี้ไปก่อน เข้าใจไหม
ทุกคนคงไม่โชคร้ายอย่างฉันเสมอไป วรุณจะต้องมาที่นี่เพื่อช่วยเทวิกาวรุณจะต้องมา